คราวนี้มาดูเรื่องของสถานการณ์น้ำกันบ้างนะครับ ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้นะครับ ก็ส่งผลให้ในส่วนของสถานการณ์น้ำนะครับ มีการระบายน้ำเพิ่มขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันน้ำโขงก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับ โดยจังหวัดบึงกาฬนะครับ ระดับน้ำโขงเพิ่มสูงขึ้นนะครับ หลังจากที่ชลประทานบึงกาฬมีการเปิดประตูระบายน้ำเตรียมรองรับมวลน้ำก้อนใหม่ แล้วก็เป็นการลดน้ำท่วมขังในนาข้าวครับสถานการณ์แม่น้ำโขงนะครับ เช้าวันนี้ที่จุดวัดระดับน้ำบ้านพันลำหมู่สอง ตำบลวิสิต อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬวัดได้ เก้าจุดแปดห้า เมตร เพิ่มจาก สอง วันที่แล้ว สี่สิบ เซนติเมตร ระดับน้ำที่ขึ้นขึ้นลงลงไม่สูงมากนักเป็นโอกาสดีให้โครงการชลประทานบึงกาฬเตรียมพร้อมรองรับสถานการณ์น้ำในพื้นที่อีกครั้ง โดยเช้าวันนี้ได้มีการเปิดประตูระบายน้ำที่อยู่ในอ่างเก็บน้ำห้วยบางบาด ตำบลชัยพร อำเภอเมืองบึงกาฬ ยกบานประตูสูง สอง เมตร จำนวน สี่ บาน ระดับน้ำ สี่จุดสองห้าสอง ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ให้ไหลลงสู่แม่น้ำโขง เตรียมรองรับน้ำ มวลน้ำก้อนใหม่ และลดน้ำท่วมขังในนาข้าวด้วย ทั้งสวนยางพารา สวนปาล์มน้ำมันในพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตามที่สทนช.นะครับ ได้มีการประเมินวิเคราะห์สถานการณ์น้ำตามฝนคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยา และสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชน และการคาดการณ์พื้นที่เสี่ยงน้ำหลากและพื้นที่เสี่ยงดินโคลนถล่มจากกรมทรัพยากรน้ำและกรมทรัพยากรธรณีพบว่ามีพื้นที่เสี่ยงต้องเฝ้าระวังในช่วงระหว่างก็คือสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมครับในสัปดาห์นี้ ซึ่งจังหวัดบึงกาฬทั้ง แปด อำเภอก็จะเป็นหนึ่งในพื้นที่เสี่ยงภัยด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็นอกจากนี้นะครับ หลังจากที่มีการลงพื้นที่ไปนะครับ ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำบึงโขงหลงนะครับ ผู้สื่อข่าวบอกว่าที่อ่างเก็บน้ำบึงโขงหลง บ้านดอนกลาง ตำบลบึงโขงหลง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬของเรานะครับ ปริมาณฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีน้ำสะสมไหลลงอ่างจำนวนมากนะครับ ทำให้น้ำในอ่างเพิ่มสูงขึ้น จนล้นฝายกั้นน้ำไหลเข้าท่วมนาข้าวที่อยู่ด้านล่างของอ่างเก็บน้ำกว่า หนึ่งร้อย ไร่นะครับแต่ว่าก็เป็นโอกาสที่ดีให้ชาวบ้านได้พากันนำอุปกรณ์ออกมาจับปลา แล้วก็ชาวบ้านบางส่วนเนี่ยก็พาลูกหลานออกมาเล่นน้ำ และนำรถออกมาล้างทำความสะอาดกันอย่างคึกคักนะครับ ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำนะครับ ขณะที่นายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬก็ได้มีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนทั้ง แปด อำเภอ ให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ดินโคลนถล่มตั้งแต่ในสัปดาห์ที่แล้วนะถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมสัปดาห์นี้ ซึ่งก็มีการเตรียมความพร้อมในระดับเจ้าหน้าที่ ถ้าประชาชนได้รับความเดือดร้อนสามารถที่จะแจ้งผ่านผู้นำชุมชนผู้นำท้องที่ท้องถิ่น
ตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงยี่สิบสองเนี่ยทางจังหวัดได้มีการแจ้งเตือนมาแล้วนะครับอาจจะมีฝนตกหนักในจังหวัดบึงกาฬซึ่ง
อบต.หรือว่าเทศบาลได้เลยตลอดเวลานะครับ
เราได้มีการเตรียมพร้อมระดับเจ้าหน้าที่ระดับกองบัญชาการแล้ว
จังหวัดพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่
ถ้าพี่ๆน้องๆมี
นะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬของเราครับ
ความเดือดร้อน ต้องการความช่วยเหลือหรือว่ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง เนี่ยทางจังหวัดได้มีการแจ้งเตือนไปแล้วนะครับ อาจจะมีฝนตกหนักในจังหวัดบึงกาฬซึ่งเราได้มีการเตรียมพร้อมในระดับเจ้าหน้าที่ระดับกองบัญชาการแล้ว ถ้าพี่ๆน้องๆมีความเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือเรื่องอะไร หรือว่าฝนตกมาแล้วมีความเดือดร้อนทางจังหวัดทางอำเภอทางท้องถิ่นยินดีช่วยเหลือ แล้วก็โปรดรับฟังแต่สิ่งที่ราชการสื่อสารออกไปนะในกรณีที่มีการสื่อสารผ่านโซเชียลท่านช่วยตรวจสอบหน่อยว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ยืนยันว่าจังหวัดบึงกาฬทุกภาคส่วนมีความพร้อมในการที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องครับ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา